รู้ไหมที่ประจวบคีรีขันธ์ไม่ได้มีแค่ทะเลสวยนะ วันนี้เราจะพาไปไหว้ศาลหลักเมือง ทั้งศักดิ์สิทธิ์และงดงามสุดๆ ศาลหลักเมืองประจวบคีรีขันธ์ตั้งอยู่ใจกลางเมือง เป็นที่เคารพของชาวบ้าน ใครมาเที่ยวก็ไม่ควรพลาด แวะมาสักการะขอพรให้ชีวิตปังๆ นอกจากจะได้บุญแล้ว ที่นี่ก็ยังถ่ายรูปสวยมาก มาแล้วอย่าลืมถ่ายภาพเก็บไว้เป็นความทรงจำกันนะคะ
จินดาคำแต่เมื่อมีธรรมนำน้อง ก็สุขใจ ฉัน เชื่อว่าเธอ
มาเที่ยวประจวบอย่าลืมแวะศาลหลักเมืองนะคะ แล้วคุณจะหลงรักที่นี่เหมือนเรา